ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ 0816162366 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สันติเกนิทานตอนที่147ใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
จากนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับพระอานเถระว่าอานนท์บุคคลสี่ ที่พึงเคารพบูชาชื่อว่าถูปันหบุคคลคือพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธาหนึ่งพระปัจเจกสัมพุทธเจ้าหนึ่งพระสาวกของพระตถาคตหนึ่งพระเจ้าจักรพรรดิหนึ่งชนเหล่าใดยังจิตใจให้เลื่อมใส ในสถูปของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธา เมื่อชนเหล่านั้นสิ้นชีพลงย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เพราะอาศัยอำนาจประโยชน์นี้พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธาจึงชื่อว่าเป็นถูปันหาบุคคลหรือบุคคลผู้ สมควรที่จะสร้างสถูปหรือเจดีย์บรรจุอัฐิไว้เพื่อเป็นที่ระลึกและกราบไหว้บูชาชนเหล่าใดยังจิตใจให้เลื่อมใส ในสถูปของพระปัจเจกพุทธเจ้า เมื่อชนเหล่านั้นสิ้นชีพลงย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เพราะอาศัยอำนาจประโยชน์นี้พระปัจเจกพุทธเจ้า จึงชื่อว่าเป็นถูปันหบุคคลหรือบุคคลผู้สมควรที่จะสร้างสถูปหรือเจดีย์บรรจุอัฐิไว้เพื่อเป็นที่ระลึกและกราบไหว้บูชาชนเหล่าใดยังจิตใจให้เลื่อมใส ในสถูปของพระสาวกของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธา เมื่อชนเหล่านั้นสิ้นชีพลง ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เพราะอาศัยอำนาจประโยชน์นี้พระสาวกของพระตถาคต จึงชื่อว่าเป็นถูปันหบุคคลหรือบุคคลผู้สมควรที่จะสร้างสถูปหรือเจดีย์บรรจุอัฐิไว้เพื่อเป็นที่ระลึกและกราบไหว้บูชาชนเหล่าใดยังจิตใจให้เลื่อมใส ในสถูปของพระเจ้าจักรพรรดิผู้ทรงธรรม เมื่อชนเหล่านั้นสิ้นชีพลงย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เพราะอาศัยอำนาจประโยชน์นี้พระสาวกของพระเจ้าจักรพรรดิ จึงชื่อว่าเป็นถูปันหบุคคลหรือบุคคลผู้สมควรที่จะสร้างสถูปหรือเจดีย์บรรจุอัฐิไว้เพื่อเป็นที่ระลึกและกราบไหว้บูชาครานั้นเองพระอันเถระคิดว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถึงสังเวชนียสถานสี่พระองค์ตรัสบอกการปฏิบัติต่อพระศีระของพระองค์และตรัสถึงถูปันหบุคคลสี่จำพวก ในการนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าคงปรินิพพานแน่นอนแล้ว เราเองยังเป็นเสขอบุคคลหรือบุคคลที่ยังต้องศึกษา เพื่อบรรลุเป็นพระอรหันต์ ถือว่ายังมีกิจที่จะต้องศึกษาอยู่ แต่พระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งเป็นผู้อนุเคราะห์เรามาตลอดเวลาก็จะปรินิพพานเสียแล้วในค่ำคืนนี้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เราจะถวายน้ำสรงพระพักตร์ จะล้างพระบาท และจะปฏิบัติในเสนาสนะให้แก่ผู้ใดกันเล่าจะรับบาตรและจีวรของใดกันอีก เมื่อนั้นเองพระอันเถระจึงบังเกิดความโทมนัสหรือความเศร้าโศกเสียใจจนไม่อาจหักห้ามได้ ได้แต่ต้องหลีกไปบรรเทาความเศร้าโศกในสถานที่ใกล้เคียงบริเวณนั้นนั่นเองพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อพระองค์ทอดพระเนตรไม่เห็นพระอันเถระจึงตรัสถามยังบรรดาภิกษุที่แวดล้อมพระองค์อยู่บริเวณนั้นเมื่อพระองค์ทรงทราบความแล้วพระองค์มีรับสั่งให้ภิกษุรูปหนึ่งไปตามพระอานนทเถระมา โดยพระองค์ให้แจ้งว่าพระบรมศาสดามีรับสั่งให้หา เมื่อพระอานเถระ ทราบความแล้วจึงรีบดำเนินมาเฝ้าพระบรมศาสดา พระบรมศาสดาทรงโอวาทว่าอานนท์เธออย่าเศร้าโศกรำไรไปเลย เราได้บอกไว้ก่อนแล้วไม่ใช่หรือว่า ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นย่อมต้องมี สิ่งใดมีปัจจัยปรุงแต่งให้เกิดขึ้นแล้ว ย่อมมีความทำลายไปเป็นธรรมดา ความปรารถนาว่าของสิ่งนั้นอย่าทำลายไปเลยไม่เป็นฐานะที่จะมีได้อานนท์เธอนั้นได้อุปัฏฐากหรือเป็นผู้อุปถัมภ์บำรุงพระตถาคตมาด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันประกอบด้วยความเมตตาเป็นประโยชน์เกื้อกูลอันหาประมาณไม่ได้มาอย่างช้านาน เธอได้กระทำบุญไว้แล้วเธอจงเร่งประกอบความเพียรเถิดจะได้เป็นผู้ไม่มีอาสวะหรือกิเลสที่หมักหมมนอนเนื่องทับถมอยู่ในจิตชุบย้อมจิตให้เศร้าหมองให้ขุ่นมัวให้ชุ่มอยู่เสมอให้หมดสิ้นโดยพลัน จากนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับเหล่าภิกษุสาวกทั้งหลายว่าภิกษุผู้อุปัฏฐากของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายพระองค์ใด ที่มีแล้วในอดีตแม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายที่จะมีในอนาคตการภิกษุผู้อุปัฏฐากของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นก็จะไม่มีเสมอเหมือนอานนท์ผู้เป็นอุปัฏฐากแห่งเรา ภิกษุทั้งหลาย อานนท์เป็นบัณฑิตรู้จักการรู้จักบุคคลอานนท์ย่อมรู้การที่จะเข้าเฝ้าพระตถาคตว่า นี้เป็นการของพวกภิกษุ นี้เป็นการของพวกภิกษุณี นี้เป็นการของพวกอุบาสก นี้เป็นการของพวกอุบาสิกา นี้เป็นการของพระราชามหาอำมาตย์ นี้เป็นการชองพวกเดียดถีหรือผู้เป็นนักบวชนอกศาสนาพุทธและเหล่าสาวกของพวกเขา